สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พรพามาดูเอ่อ ตำลึงเถาตำลึงหรืออ่าตำลึงที่เราไว้แกงไว้ทำอาหารนี่แหละ มันขึ้นคลุม ต้น มะกอก เอ้ยไม่ใช่ มะดัน แทบจะไม่เห็นมะดันเลยดู เยอะมาก เขาเติบโตเร็วมากๆอะดูสิ ใช้เวลาประมาณสัก น่าจะไม่เกินสิบวัน ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งเต็มไปเบิดเลย เยอะมาก ถ้ามองข้างล่างยังเห็นอยู่นะ แต่ถ้ามอง ด้านบนแทบจะไม่เห็นเลยว่าเป็นต้นอะไร อ่า เดี๋ยวพรจะให้ดูแบบไกลๆเนาะ ไม่หมายถึงให้ดูด้านบนน่ะ เห็นไหมด้านบนเนี่ย ปกคลุมไปด้วยตำลึง โอ้โห เรามัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่เวลาไม่กี่วันเอง แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่หรอก อันนี้ก็ยังมีให้กินอยู่ เห็นไหมเนี่ยลูก ลูกก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ตำลึงเยอะกว่า ตำลึงเยอะมาก รอบไปหมดดู รอบต้นเลยอะ ว่าต้นมันใหญ่เนาะ เนี่ยถ้ามองข้างล่างยังเห็นอยู่ แต่ถ้ามองข้างบนแทบไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ตำลึงเต็มไปหมดอะ ดูดูดู โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ เหลือเชื่อเนาะ เวลาไม่กี่วันเองอะ ถ้าเวลานานแล้วพรไม่สงสัยแต่อันเนี้ยมันไม่กี่วัน เพราะเพิ่งตัดแต่งไปเห็นไหมเนี่ย พอเรามัวแต่ยุ่งแวบๆหนึ่งก็เต็มไปหมดแล้ว อะไรจะขนาดนี้ แล้วมันกินไม่ทันด้วยนะ เผลอแวบเดียวอะลูกออกมาเต็มว่ายนอนกระรอกกระรอกวิ่งอีลับอีแลบ เนี่ยนกกาลงมากินกระดึ้มเลยอะ ดูลูกเขา ลูกใหญ่นะเนี่ยพูดถึงอะ ที่เห็นลูกใหญ่ๆนี่ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่มะกอกเด้อ เอ้ยไม่ใช่มะดันเด้อ เป็นลูกของ ตำลึง เยอะจริงๆ โอ้โห รอบต้นเลยอะ มีแต่ตำลึงปกคลุมเต็มไปหมด อะไรจะขนาดนี้เนาะ โอ้ย ต้องใช้เวลา มารื้อเอาไอ้นี้ออกอีกแล้ว ไม่งั้นก็จะคลุมไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะ มันก็จะแน่น กลัวว่า ต้นไม้มันจะเหี่ยว มันจะเฉา นี่ขนาดเวลาแค่ไม่ถึงสิบวันประมาณนี้แหละ ไม่เกิน ไม่เกิน ไม่เกินสิบวันน่ะ เพราะเพิ่งตัด เพิ่งแต่งเห็นไหมเนี่ย เพิ่งจะแตกยอดอ่อนเองอะ ประมาณนี้แหละพรว่าถ้าจำไม่ผิดพรเพิ่งตัดไปอะ ไม่มีเลยตอนนั้นไม่มีตำลึง แต่ว่าคือเอ่อนกกามันมากินพอต้นมันงอกมันก็ไต่ไปเรื่อยอะ ดูสิเถาเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มอะ ก็ว่ามีประโยชน์ดีนะไอเนี้ย เป็นเป็นสมุนไพร เถาเถาของอ่าตำลึงอะ พรจำไม่ได้ว่าอ่า ประโยชน์อะไรบ้าง ที่แน่ๆแหละคือเอามาแกงเอามา ใส่แกงจืดเอามาใส่ต้มเลือดหมูอะ อร่อย ส่วนตัว ใบหรือยอดอันเนี้ยเอามาต้มต้มขาหมูอร่อยมากเปรี้ยวๆคล้ายๆคล้ายๆอ่าใบชะมวงอะ แต่พอไม่มีชะมวงไงก็ใช้ใบนี้แหละส่วนจะเอามาแกงส้มก็ได้เอาไปแกงเทโพก็ได้ ไม่ต้องใส่ผักอื่นเป็นทั้งผักเป็นทั้งอ่าให้ทั้งความเปรี้ยวด้วยไปในตัว หรือจะเอาลูกเขามาทำส้มตำเนาะเอามาทำน้ำพริกสารพัดประโยชน์ แทนที่เราจะได้กิน มะดันอย่างเดียวเราได้กินไอ้นี้ด้วยอะ <laughs> แต่มันจะเกินไปไหมเนี่ยมันจะเยอะเกินไปเนาะดู เยอะมากอะ ส่วนฝั่งโน้นมะม่วงก็ที่สุกก็สุกไปเนาะดูมาให้ดูมะม่วง ที่ออกดอกใหม่ก็เยอะ ดูด้านล่าง ห้อยต่องแต่งต่องแต่งต่องแต่งนะแต่นี้มันไกลนิดนึง น่าจะสามเมตรได้อยู่ ที่สุกก็ร่วง รอบบ้านของพอนี้มีแต่ของกิน ฝั่งโน้นก็จะเป็นคณะอุตสาหกรรม ของราชภัฏเขา นะที่ช่อที่ทำท่าจะสุกนะก็อยู่อยู่ข้างในใน จะขยายให้ดู เยอะอยู่ เห็นไหม คนที่เขาไม่มีกินเขาก็อยากกินไอเรานี่ก็กินไม่ทันเนาะเยอะเกิน ข้างล่างๆเนี้ยเก็บอ่ากำลังดีเลยถ้าจะเอาไปดองแต่ถ้าจะเอาไปบ่มกินสุกก็ต้องเอาช่อ ตรงนี้ ไหนเนาะ เราดูในกล้องนี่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 เนี่ยช่อใหญ่ๆสามช่อสี่ช่อเนี้ย หัวก็เริ่มออกเหลืองๆแล้วอะ เอาไปบ่มได้สบายๆ หรือจะเอามาทำส้มตำนั่นกระรอกกระรอกว้ายไม่เห็นเห็นไหมเอ่ยกระรอก อยู่บนนั้นแหละตะกี้ไต่ไปตามสายไฟแป๊บเดียวนั่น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  นั่นเห็นไหมเห็นไหม เขาไปกินมะม่วงอันไหนสุกอะเขาจะชิมก่อนเลยอะ บางทีเรายังไม่ทันเห็นเนาะมะม่วงสุกกระรอกได้กินก่อนละ เมื่อวานพรก็เก็บมาทำยำปลาชิงชัง ผักสมุนไพรก็เยอะแยะไปหมด ใครอยากกินมะม่วงมาเก็บเอาเด้อมะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยวแต่ถ้าสุกก็หวาน ถ้าจะให้กินมะม่วงมันก็ต้องเขียวเสวยต้นหน้าบ้าน อันนี้จะอยู่ด้านหลัง นี่จะติดกับราชภัฏ ไม่ใช่อะไรที่ออกมานี้อยากออกมาตากแดด <laughs> หนาว หนาวมากปีนี้หนาวแรง เนี่ย ไอ้ช่อใหญ่ๆสามสี่ช่อเนี้ยที่ใบเขาบางๆอยู่เนี่ย อันเนี้ยแก่เต็มที่และเนื้อจะออกเหลืองๆส้มๆนี่นี่กระรอกวิ่งกระดอกกระเดกกระดกกระเดกมาทางนี้ไหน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  น่ะน่ะน่ะเห็นไหมน่ะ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 เห็นไหม มันไวจริงๆแป๊บเดียวเนี่ยตะกี้มันอยู่บนต้นมะม่วงมันอยู่ตรงนี้อีกแล้ว แน่แน่แน่อันน่ะอันน่ะเห็นไหมเห็นไหม ดูดูดู เขาเล่นกายกรรม เดี๋ยวก็เข้าไปราชภัฏเดี๋ยวก็มาอยู่ฝั่งของเรา อ่ะต้น อันนี้มันบัง มันไต่ลงและไต่ลงและจะไปราชภัฏเดี๋ยวกระโดดเด้งเด้งไปฝั่งโน้นเอาไม่ลงไม่ลงขึ้นขึ้นขึ้น เอาเอา เฮ้ยมันกินกระถินด้วยเออเพิ่งรู้กระรอกกินกระถิน เคยเห็นแต่กินผลไม้ยังไงเขาลงกินกระถินเลี่ยมเลย เออ เออแปลกเว้ย <laughs> แต่ลูกไอเนี้ยแน่ๆเขากิน ไม่ใช่มาดันนะเขากินอ่า ลูกของตำลึงเนี่ยเห็นพอเห็นกินทุกวัน เวลาพรออกมาตากโพ่งตากผ้าเก็บผ้าจะเห็นเจ้ากระรอกมากิน นอกเหนือจากกินกล้วยแต่กล้วยกับมะม่วงเนี่ยเขาชอบมาก ดูดูดูเห็นไหมเขากินอยู่นั่นน่ะ นะเห็นไหมเขากินอยู่ เออ แต่ใบกระถินมันบังเนาะแวบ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 อยู่ โผล่แต่หางอยู่น้อยๆ โอเคเด้อ เดี๋ยวต้องไปทำงานละ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไป ว่างๆก่อนจะพาไป ดูด้านหน้าบ้างไปดูเขียวเสวยที่เริ่มสุกและที่ออกรุ่นใหม่ก็มีว้าวดูดูดูนก มันเล่นระบำบนหลังคาบ้านเรา บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ